สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Soul Rhythm จังหวะใจ พื้นที่ที่จะพาคุณกลับมาพบความสงบในท่วงทำนองที่เป็นตัวคุณเอง วันนี้ลองวางไม้บรรทัดที่ใช้เดินตามโลก แล้วมาฟังจังหวะหัวใจตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนร่วมทาง งานยุ่งไหม หรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้ใจของคุณรู้สึกหนักอึ้งอยู่หรือเปล่า ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างหมุนเร็วเกินไปจนคุณเริ่มหอบ ผมอยากให้คุณลองวางทุกอย่างลงก่อนนะครับ ลองหามุมสงบสงบ เอนหลังลง หรือถ้าคุณกำลังจิบกาแฟอยู่ เหมือนที่ผมมักจะพกกาแฟดำติดมือเสมอ ลองสัมผัสความอุ่นของแก้วในมือคุณ รับรู้ถึงกลิ่นหอมกรุ่นที่ช่วยปลอบประโลม และปล่อยให้ลมหายใจค่อยๆ ช้าลง เรามานั่งคุยกันแบบเพื่อนนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางทีวันของเราก็ดูปกติดี จนกระทั่งเราเปิดมือถือขึ้นมา แล้วเห็นชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบของคนอื่นในโซเชียล ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมันแอบย่องเข้ามาในใจเราเงียบๆ เหมือนเมฆหมอกที่มาบดบังแสงอาทิตย์ เราเห็นเพื่อนไปเที่ยวที่สวยๆ เห็นคนรุ่นเดียวกันประสบความสำเร็จ หรือเห็นใครสักคนได้ของใหม่ๆ แล้วหันกลับมามองชีวิตตัวเองที่กำลังวุ่นวาย จนเผลอคิดไปว่าทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนเขาบ้างนะ ทำไมเราถึงยังอยู่ที่เดิม เสียงในหัวเราเริ่มกระซิบว่า เราช้าเกินไปไหม เราล้มเหลวหรือเปล่า เพื่อนครับ วันนี้ผมอยากจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณเห็นในหน้าจอนั้น มันคือภาพที่เขาคัดสรรมาแล้ว แต่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิต วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการวางไม้บรรทัดของคนอื่นลง แล้วกลับมาใช้จังหวะหัวใจของตัวเองกันดีกว่าครับ
เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งขึ้น ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง อยากพาคุณย้อนกลับไปสู่หุบเขาอันไกลแสนไกลที่เงียบสงบ ที่นั่นมีดอกไม้สองต้นขึ้นเคียงข้างกันมานานแสนนานครับ ต้นแรกคือดอกกุหลาบที่แสนสง่างาม มันมีกลีบซ้อนกันเป็นชั้นๆ สีแดงสดใส ใครเดินผ่านไปมาก็ต้องหยุดชม เจ้ากุหลาบภูมิใจในตัวเองมาก มันมักจะพูดกับสายลมเสมอว่า ดูฉันสิ ฉันคือผู้ที่โลกหลงรัก ฉันคือความสำเร็จที่ใครๆก็ถวิลหา ข้างๆกันนั้น มีต้นไม้ต้นเล็กๆ ที่ดูไม่โดดเด่นเอาเสียเลย นั่นคือ ดอกปีบครับ ตลอดฤดูใบไม้ผลิที่กุหลาบบานสะพรั่ง ดอกปีบมีเพียงใบสีเขียวทึมๆ ไม่มีสีสัน ไม่มีกลิ่นหอม เจ้ากุหลาบก้มมองแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่ดูแคลนว่า นี่เพื่อนเอ๋ย เจ้าเกิดมาทำไมกัน ในวันที่โลกต้องการความสวยงาม เจ้ากลับมีแต่ความว่างเปล่า เจ้าไม่รู้สึกอายบ้างหรือที่ยังไม่บานเสียที คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงใจดอกปีบเหลือเกินครับ มันเริ่มสงสัยในตัวเอง จริงอย่างที่กุหลาบบอก เราอาจจะไร้ค่า เราอาจจะเกิดมาผิดที่ผิดเวลา ทุกวันที่แสงแดดส่องลงมา ดอกปีบเอาแต่ก้มหน้ามองดิน ไม่กล้าสบตาแสงตะวัน มันพยายามจะเค้นกลีบดอกออกมา แต่มันก็ทำไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่กุหลาบ กาลเวลาผ่านไปครับ ฤดูร้อนที่แผดเผามาถึง ความร้อนรุนแรงจนกุหลาบเริ่มอ่อนแรง กลีบที่เคยสีสดกลับเริ่มแห้งกร้านและร่วงโรยไปตามดิน ความสวยงามที่เคยเป็นที่เชิดหน้าชูตา บัดนี้กลับกลายเป็นความเศร้า แต่ในคืนหนึ่งครับ คืนที่เงียบสงบที่สุดของฤดูร้อน เมื่อลมเย็นๆพัดผ่านหุบเขา ดอกปีบที่นิ่งเงียบมาตลอด กลับรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างภายใน ภายใต้แสงจันทร์ที่นวลตา ดอกปีบเริ่มคลี่กลีบสีขาวสะอาดตาออกมา ดอกแล้วดอกเล่า กลิ่นหอมที่เย็นชื่นใจลอยไปตามลม มันไม่ได้เรียกร้องให้ใครมาดู แต่มันบานเพราะถึงเวลาของมันแล้ว กลิ่นหอมนั้นนำพาความสงบมาสู่ใจของสัตว์ป่า นำพาความสุขมาสู่ป่านกกระจิบน้อยที่มาอาศัยร่มเงา ดอกกุหลาบที่เหลือเพียงก้านแห้งๆ มองดูด้วยความอัศจรรย์ใจ ดอกปีบจึงพูดเบาๆว่า เพื่อนเอ๋ย ฉันไม่ได้มาช้ากว่าเธอหรอก เราแค่บานกันคนละเวลา ความงามของเธอนั้นยอดเยี่ยมในยามเช้า แต่ความหอมของฉันนั้นล้ำค่าในยามค่ำคืน เราทั้งคู่ต่างมีป่าผืนเดียวกันให้เติบโต แต่อย่าได้เอาสีแดงของเธอมาวัดความขาวของฉันเลย
เรื่องของดอกปีบสอนอะไรเราครับ มันสอนว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มี แต่มันเกิดจากการที่เราเห็นว่าคนอื่นมี แล้วเอามาเปรียบเทียบกับความว่างเปล่าของเรา ในทางธรรม ท่านสอนเรื่องสันโดษครับ ซึ่งไม่ได้แปลว่าการหยุดพัฒนา แต่มันคือการพอใจในสิ่งที่ตนมี และยินดีในสิ่งที่ตนได้ เมื่อเรามีใจที่สันโดษ สายตาเราจะเลิกจ้องจับผิดชีวิตตัวเองเมื่อเทียบกับคนอื่น วันนี้ผมมี สาม วิธีง่ายๆ ที่อยากให้คุณลองฝึกไปพร้อมกับผม เพื่อกู้คืนความสงบกลับมาครับ ข้อแรก ลองหยุดเป็นผู้ชม แล้วกลับมาเป็นผู้เล่นครับ เมื่อคุณรู้สึกว่าเริ่มเปรียบเทียบ ให้ลองวางมือถือลงทันที แล้วหันมามองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริงๆ เช่น ลองสัมผัสลมที่พัดผ่านผิวหนัง หรือลองจิบเครื่องดื่มที่คุณถืออยู่ รับรู้ถึงรสชาติที่แท้จริงของมัน นั่นแหละครับคือปัจจุบันขณะที่โซเชียลให้คุณไม่ได้ ข้อที่ สอง ฝึกมุทิตาจิตครับ ถ้าเห็นเขาได้ดี ลองฝึกพูดสั้นๆในใจว่า ยินดีด้วยนะ การยินดีกับผู้อื่นคือการขยายใจเราให้กว้างขึ้น เมื่อใจเรากว้าง ความอิจฉาจะไม่มีที่อยู่ และความร้อนใจจะเปลี่ยนเป็นความเย็นครับ และข้อที่ สาม เขียนไดอารี่แห่งความภูมิใจครับ ก่อนนอนแทนที่จะไถหน้าจอ ให้หาเศษกระดาษมาเขียนเรื่องดีๆของตัวเอง สาม อย่างในวันนี้ เช่น วันนี้ฉันยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือวันนี้ฉันได้ทานของอร่อยๆ เรื่องเล็กๆ เหล่านี้คือดอกไม้ของคุณที่กำลังบานในจังหวะของมันเองครับ
สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่า ไม้บรรทัดของโลกอาจจะวัดความสำเร็จที่ตัวเลขและรูปภาพ แต่ไม้บรรทัดของใจ วัดกันที่ความสงบและการรู้จักตัวเอง คุณเก่งมากแล้วครับ ที่เดินมาถึงจุดนี้ในแบบของคุณเอง อย่ารีบเร่งจนลืมความงดงามระหว่างทางนะครับ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเงาของใคร คุณคือดอกไม้พันธุ์พิเศษที่มีเพียงต้นเดียวในโลกใบนี้ ถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นมา แล้วเผลอเปรียบเทียบตัวเองอีกครั้ง ไม่เป็นไรนะ กลับมาฟังพอดแคสต์ตอนนี้ใหม่ ผมยังคงเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะนั่งอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ขอให้คุณรักษาจังหวะใจของตัวเองไว้ให้ดีนะครับ เพราะท่วงนำนองที่สงบที่สุด คือท่วงนำนองที่คุณเป็นคนกำหนดเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับ Soul Rhythm ในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในจังหวะถัดไปนะครับ สวัสดีครับ